เอามาค้นตัวอะไรผมตอนนี้ผมเพิ่งเอาของออกมา
เอ้าไม่คือตอนนี้มันมีคดีให้ตามอยู่ไงเอากดผิด
ตามอะไรวะ
ขอทดสอบตัวหน่อยฮะค้นตัวหน่อย
แล้วลุงอยู่กับผมเมื่อกี้อ่ะ
มาใกล้หน่อยฮะ คนไม่เกี่ยวไปก่อนฮะ
อะไรอ่ะ
ต้น
ผมยืนอยู่เฉยๆมาตรวจสอบอะไรผมอ่ะ
อะไรวะตรวจสอบอะไรวะ
อันนี้คุณมาจากไหนครับคุณขับรถมาจากไหน
อะไรฮะ
อะไรฮะ
คุณขับรถมาจากไหนครับ
ขับรถมาจากข้างนอกฮะ
ไปไหนฮะ
ก็ไม่พอดีมีคดีหนีครับเข้ามาทางนี้ฮะมีตำรวจแจ้งเข้ามา
แล้วเขาแจ้งมาเป็นสีดำครับ
หลุดแล้วนะครับ
10 นาทีครับ
10 นาทีนะครับ
เขาก็
เขาเพิ่งไล่จับเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็เขาไล่ผมเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ไปไล่โทนี่ฮะ
ยังไม่ถึง10 นาทีนะฮะ
หลุด10 นาทีครับคดีอ่ะ
แล้วก็หนีต่อได้เลยหนีต่อได้ไหม
งั้นก็หนีต่อได้ไหมล่ะ
คุณจะเล่นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ได้ครับขึ้นรถเลย
ไปลงไปคนเดียวนะ
ไปสองคนสิจัด
ลุงเดี๋ยวของผมค่อยมาเอาก็ได้
เดี๋ยวเอาเลขมา
อะไรนะ
อย่าเพิ่งโอนของที่พ่อหนุ่ม
ไม่อันนี้มันอยู่ในรถอยู่แล้ว ผมขายยาผมไม่ได้จกปูน
428ครับ
คุ้ง
ลุงเอาโคเคนออกมาสักถุงหนึ่งนะ
ถ้าจะบ้าเนี่ย
เงินแดงสัก100 นึงโอเค
ไม่รู้อ่ะพี่
เงินแดงสัก100 นึงบอกงี้
รอเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ลุงเอาเงินแดง100 นึงพอแล้วก็โคเคนถุงหนึ่ง
เงินแดงมาให้กู
เงินแดงอยู่ในรถอะดิ
มันใช้เงินแดงเงินเขียวอะที่แหวนอะ
เงินเขียวเงินเขียว
แดงเงิน
โอเคครับ
ไม่มึงเอาเงินแดงไปสัก300นะโคเคน
100 เดียวพอ100 เดียวพอโคเคนถุงเดียว
อย่าบ้า
ไม่แล้วมันเห็นได้ไงวะว่าเราเข้ามาในนี้
นั่นดิแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่คันนี้นะอะไรอ่ะ
มัน
ใช่
เดี๋ยวเขา
มีผบ
เมื่อกี้
อ้าว วอตำรวจ
มีตำรวจแจ้ง
อ๋อสืบใช่ฮะ
และอย่างที่ผมเข้ามาในตลาดได้เพราะว่าผมเข้ามาตามหาเคสของผมอีกคันหนึ่งแล้วไม่เจอแล้วก็มีคนแจ้ง
เดี๋ยวนะคุณต้องถามด้วยนะว่าต้องคันไหนต้องตามคันไหนคือตำรวจมันจับผิดกฎหมายต้องคันไหนต้องก็ได้เหรอ
เอาแล้วนะหนึ่ง
เราไปเก็บมาเลยคันเนี้ย
ฮัลโหลพี่มด
เราไม่จะรี
แล้วเรายังไงฮะ
จะเรียกมาทางกรม ได้ จะเล่นกับกูก็ได้ดิ
เออ
เฮ้ยแก๊งเราอ่ะใครมีรถมาช่วยหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวจัดให้
เฮียแม่งเอามา 3-4 คันเลยเนี่ยแม่งกูว่าแค้นส่วนตัวปะเนี่ย
เฮียแหลกว่ะ แหลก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 เป็นเฮียอะไรไม่รู้แหลกเฉยเลย
ตอนนี้ไปทางไหนละ
อยู่ตรงใกล้ๆสอนอ
หาชนผมเองนะ
เออมันไปเองที่ ไอ้พวก
ตอนนี้อยู่ไหนละ
ตำรวจชั้นผู้น้อยอ่ะ
แหลกว่ะแหลกว่ะ
แถวร้านรถละ ขึ้นสะพานตรงขึ้นสะพาน
ครับขอโทษครับผมรีบนะขอโทษนะ
สะพานร้านรถอ่ะ เนี่ยคันฟ้าเนี่ยช่วยกูทีดิใครวะ
ยางโดนยิงแตกว่ะบอกเลย
โอเค มาดิเดี๋ยวก็รู้3 คันนะ
เฮ้ยกูเอาไว้ลาบหมูมาช่วยละ
นี่ไง โทษทีแล้วกันไอ้เหี้ยลุงขับชนคนด้วย
ตอนนี้ลุงอยู่ไหน
ไฮเวย์แล้ว
ไฮเวย์ด้านบนสะพานเลยนะ
ใช่ข้างล่างแล้วอ่ะทางหลวงใหญ่อ่ะ ที่ไม่ใช่ลอยฟ้า
ทางไปเหมืองนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มันแบบ ทางนี้มีสะพานเยอะๆอ่ะ
ทางไหนวะ
เนี่ยไอ้เหี้ย4 คันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เออเนี่ยตอนนี้กลับมาทางไอ้สะพานแล้ว กูบอกไม่ถูกอ่ะตอนนี้คือมันไปมั่วมาก
ไป
ลง จะปะถลายข้างวันหนึ่งที ลวงไปหนึ่งลุง มาดิตามมาสี่ตอนนี้ตามมาสี่เหลืออยู่หนึ่งคันแล้วอ่ะ
มาทาง
สะพานที่ใกล้ๆ
นี่ไง
ร้านขายรถอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเตรียมเลยเตรียมมันบัมมันมาคันเดียวแล้ว
เออเดี๋ยวกูบัม
เตรียมเลยชนแม่งเลย ข้ามสะพานข้ามมาฝั่งนี้เลย
3 คันน่ะตอนเนี้ย3 คันน่ะ
เออข้ามมาเลย
เล่นกับกูเหรอเล่นกับกูเหรอ เล่นกับกูเหรอ
เลยไปไกลเกินเหรอโทนี่
เล่นกับกูเหรอ
แล้วก็จะหนีไงจะให้ไอ้ลาบหมูชนต่อ
เล่นกับกูเหรอ
ลุงแต่ว่าเราจะพังแล้ววะ เบรก แบบกระทันหันเลยอะ ตอนนี้กลับมาทางแถวนี้ละ
ทางไหน
ทางที่เดิมเลยแถวที่มึงเจอกูเลยที่เดิมเลยนะสะพานเดิมเลย วนกลับมาที่เดิม วันนี้กลับมาได้แล้วมั้ง มาแล้วเว้ย
นึงว้าว
ทางนี้ทาง
รถกูจะพังสวยเนี่ยชน
เฮ้ยไม่ได้
อย่ากูจะบ้าว่ะ
เฮ้ยชน ชนเลยชนเลยชนเลย
อุ้ยสวยลาบหมูสวย
ชนไปบ้าไหม มา ที่สั่งแก๊งลำ
อุ้ย
ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุง
บังลุงบังลุง ตำรวจ
มาโทนี่มาโทนี่มา
ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก
โชคดีนะไอ้สัตว์
เฮ้ยชน
ตำรวจอะที่หลังอะขอให้เก่งกว่านี้นิดนึงรอบคอบด้วย เรียบร้อย
ร้อย
ตำรวจ
โดนชน
ใช่ไหม
หน้ากระลาด
ด่ากูด้วยเมื่อกี้
หน้ากระลาดกลางด่วนเลย
โอ้ยรถแม่งพังเฉยแหละ
ทำปากเล่นลิ้น
แม่งยิงกู
ไอ้สัตว์
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยได้คดีแล้วได้คดีแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยได้คดีแล้ว
แม่งมันจะหมดเลย
จบแล้วจบแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงสอนอเนี่ย
ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น
บังเลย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 
ตำรวจเข้าไป
เอารถออกมารับผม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 
เฮ้ยยังไงเขาอยู่ข้างหลังนี่หว่า
รับแล้วให้ถึงสน
ตำรวจแค่ส่วนตัว
พี่อยู่ไหนกันละกูไปเปลี่ยนรถมาแล้ว
เนี่ยอยู่สอนอเนี่ยทางสอนอเนี่ยที่เดิม
ไปกูจะโดนจับมันเนี่ยจับไม่ได้เปลี่ยนรถ
ไปหนีหนีหนี
ลุงมาลุงขึ้นลุง
หนี
อุ้ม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 
อุ้มได้ลุงลุง
เลยอ่ะ
ไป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 เฮ้ยอุ้มไม่ได้ว่ะ
ลุงต้อง
ลุง
ลุงต้องวิ่ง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 
ลุงแท็กเนี่ยข้างหลังเนี่ยโดดมาดิ
ตีได้ไหม มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ปลดแดกมันแดกอยู่
วิ่งลุงต้องวิ่งลุงต้องวิ่ง
วิ่งวิ่ง
ไปลุงวิ่ง ลุงวิ่งลุ
อุ้มลุงอุ้มลุงอุ้มลุง
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
รถตำรวจไปชนได้ปะ
ได้ได้รถตำรวจไม่ใช่รถเรา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยทุบทุบ
โอเค กูกลับไปรถตำรวจก่อน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลุงขึ้นลุง
ไปไปลุงลุงไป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 
เฮ้ยมันกดไม่ได้กดอะไรไม่ได้ว่ะกดอะไรไม่ได้ว่ะ
ขึ้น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 
ลุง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 ต้องวิ่งครับมันอุ้มไม่ได้
ตำรวจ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 
สวย
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
ขนาดนั้นกลัวรถกูไปนี่แหละดีละ
วิ่งก็ไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยรถกูจะพัง
เหมือนบั๊กว่ะ
เออซ่อมรถก่อนมีแต่เรื่อง
เหมือนเหมือนบั๊กอ่ะ
ลุงผมอุ้มลุงอุ้มลุงอยู่ไหน มาอุ้มแล้ว ไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันแดกอยู่มันแดกอยู่
ลุงอยู่ไหนวะน่ะหาลุงไม่เจอ
ลุงรอดปะ
คุณลุงคุณลุงคุณลุงต้องเดินหนีครับมันคือ
อะไรนะ
โอเควิ่งแล้ว
โดนแดงโดนจับอะโดนรวบอะแต่ว่า ตำรวจตายแล้วแต่ว่าลุงโดนล็อกกุญแจมืออยู่
มันต้องตีปะวะมันต้องทำไงวะ
ไม่ได้ลุงต้องให้ตำรวจ
อุ้มได้ไหมอ่ะอุ้มได้ไหม
เหรออุ้มก็ไม่ได้เหรอ
ลุงให้เบียร์ให้เบียร์ให้เบียร์ปลดให้เบียร์ปลด
เบียร์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยขึ้นทำอะไรไม่ได้เลยมึงลองเตะกูสักทีดิ
ลุงอย่าอยู่กับลุง
เตะก็ไม่ได้ลุงเตะ
ให้ลุงหนีไปเดี๋ยวคุณแจ
ลุงอยู่ไหนเนี่ย
พอไม่ได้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 เดี๋ยวกูแอบเองเดี๋ยวกูแอบเอง โอ้ยเดินไม่ได้เลยทีเนี้ย
แต่บ้าหายอยู่นี่
ใช่
มันอุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหม
ไหนตอนนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงเดินได้แล้วเนี่ย
ไม่แต่มันติดอยู่มันติดบั๊กอยู่
คุ้งอยู่ไหนคุ้ง
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันอ่ะ
เหี้ยเอ้ย ปั๊มน้ำมันไหนล่ะ
ปั๊มแถวโรงพยาบาลอะ
โอเค
รู้แล้วขึ้นรถนะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันต้องรอพักหนึ่งป่ะ
อุ้ยมันรอไม่ได้อะมันต้อง ให้ตำรวจ
เมื่อกี้ทหารมาช่วยอ่ะ
อุ้ย
ไอ้นั่นตีหัวตำรวจปักหลับเลย
อุ้ยโคตรมันอ่ะ
เออ